สวัสดีผู้การทุกท่านด้วยนะครับผมขอต้อนรับสู่ M-zard Studios กับช่วง azur lane News กันนะครับ ก็ในช่วงนี้ข่าวสารของ Operation Siren ของทางเซิร์ฟทดลองเนี่ยก็ออกกันมาอย่างเต็มที่เลยนะครับผมก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการเน้นของตัว Hiryuu Meta นะครับหรือว่า hiryuu ร่างมืดกันนั่นเอง เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับว่าจะมีข่าวอะไรใหม่ๆมั่งนะ ก็อย่างแรกเลยที่ผมเคยพูดไว้เมื่อ azur lane News คลิปที่แล้วนะครับว่าตัว hiryuu เนี่ยจะเป็นตัวละครที่พวกเราเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับผมก็รูปนี้ก็จะมายืนยันอย่างแน่นอน สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่า hiryuu Meta เนี่ยเราสามารถเล่นได้กันนะครับผมแต่จะมีสิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่า hiryuu Meta เนี่ยจะเป็น ยู อาร์ แต่ในครั้งเนี้ยหลุดที่รูปหลุดออกมาเนี่ยจะกลายเป็น เอส อาร์ นะครับผมหรือว่าระดับสีทองนั่นเองและก็ถ้าผู้กล้าสังเกตดีๆนะครับผมว่า hiryuu Meta เนี่ยจะไม่ใช่เป็นโลโก้ของ Sakura Empire นะครับผมแต่จะเป็นโลโก้ของรูปใหม่เลยที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นไซเรนนะครับหรือไม่ก็เป็นพวกตาของตัวละครอัลเทอร์ต่างๆนะครับผมก็น่าจะยืนยันได้ระดับหนึ่งนะว่าตัวละครใหม่ๆที่เป็นสาย meta ครับจะไม่ใช่ตัวละครของสังกัดของตัวเองนะถึงจะเป็นตัวละครจาก Sakura Empire แต่ก็ไม่ใช่สังกัดของ Sakura Empire อีกต่อไปแล้วนะครับผมเพราะงั้นคิดว่าพวก buff ของนากาโตะเนี่ยก็ใช้กับตัวละคร hiryuu Meta ไปได้นะ ต่อมาก็จะเป็นรูปของหน้าต่าง status ของตัวละคร hiryuu Meta กันนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับที่ภาพมันจะไม่ค่อยชัดเนาะเพราะงั้นไม่ต้องไปเพ่งอะไรเยอะแยะหรอกครับเดี๋ยวฟังผมอธิบายเอาก็ได้นะก็จะเห็นได้ว่าจะมี skill อยู่ทั้งหมดสาม skill นะครับผมสีแดงสีเหลืองสีฟ้าอย่างละ skill เลยก็ตัวละครที่มี skill สามสีแบบนี้ค่อนข้างที่จะเป็นตัว meta โหดๆเลยนะครับแต่เราจะสังเกตได้ว่าตัวละคร hiryuu เนี่ยจะมี skill สีแดงนะที่ยังล็อกไว้อยู่นะครับผมคิดว่าน่าจะมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างมาอัพตัวละครให้ปลด skill นะครับ แล้วก็ทางซ้ายของตัวละคร hiryuu นะที่มันจะเป็นปุ่ม Info ปุ่มใส่เกียร์แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะก็คิดว่าเนี่ยน่าจะเป็นปุ่มนี้แหละที่จะเป็นการอัปเกรดตัวละคร hiryuu Meta นะครับผมมันคงไม่อัปเกรดเหมือนตัวละครสาวเรือปกติอย่างแน่นอนครับเป็นถึงระดับสาวเรือร่างมืด ก็รูปต่อไปนะครับผมก็จะเป็นรูปปุ่มกดใหม่ในหมวดหมู่ของการวิจัยเนาะก็จะเป็นมีกับ meta นี่แหละครับผม แต่ถ้าสังเกตดีๆมันจะมีเพิ่มมาสองปุ่มนะครับผมปุ่มข้างๆก็น่าจะเป็นการวิจัยอาวุธใหม่นะครับผมในระบบ Operation Siren นั่นเอง ต่อมานะครับผมก็คิดว่าหลังจากเรากดปุ่มตัว Meta นะครับก็จะมาโผล่ในหน้านี้นะครับผมซึ่งผมคิดว่าในหน้านี้น่าจะเป็นแบบหน้าเลือกตัวละคร meta นะครับผมว่าเราจะทำตัวละคร meta คล้ายๆกับการทำสาวเรือ พี อาร์ นะครับผม สังเกตจากมุมซ้ายล่างนะครับผมว่าจะมีช่องเนี่ยเป็นตัวของ hiryuu Meta นะครับผมแล้วก็มีช่องดำๆอีกสี่ช่องนะครับผม และผมก็คิดว่าในอนาคตอ่ะอาจจะมีตัวละครร่างมืดเนี่ยมาเพิ่มนะครับผมก็ตัวอย่างก็จะเป็นตัวละครอย่าง Ember นะครับโค้ชจีแล้วก็ Ark Royal ร่างมืดนะครับผมและอาจจะมีตัวละครไซเรนแท้ๆมาร่วมด้วยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีตัวละครอย่าง Observer Zero มาร่วมแจมด้วยนะครับแต่ตัว Observer Zero นี้ผมไม่แน่ใจนะก็ต้องรอดูอนาคตกันต่อไป ในหน้าต่อไปนะครับผมก็จะเป็นหน้าการ enchantment ตัวละคร hiryuu Meta กันนะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าการ enchant ตัวละคร hiryuu เนี่ยจะต้องใช้ไอเทมพิเศษนะครับผมซึ่งผมก็คิดว่าไอเทมพวกนี้หาได้จากการลงด่าน Operation คล้ายๆกับการทำวิจัยเรือ พี อาร์ นะครับผมแต่วิจัยเรือ พี อาร์ ได้จากการเล่นอีเวนต์รวมถึงการวิจัยแปลนต่างๆด้วย ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่ามันจะ drop ยากหรือ drop ง่ายอะไรต่างๆนะครับผมต้องรอให้ตัวเกมออกมาให้เราได้ลองเล่นกันก่อน ถึงจะมาสรุปได้ว่าการทำ hiryuu Meta เนี่ยมันจะยากหรือว่าจะง่ายกันนะครับ ต่อมาในรูปสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นรูปเหมือนกับว่าเป็นการเก็บแต้มอะไรสักอย่างนะครับเพื่อที่จะปลดล็อกของรางวัลต่างๆ รวมถึงตัวละคร hiryuu Meta ด้วยนะครับผม ซึ่งให้ผมเดานะ น่าจะเป็นการเก็บเกรดของ hiryuu Meta จากรูปเมื่อกี้นะครับผมที่รูปจะมีการแบบมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ย อันนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นเหมือนกันนะครับผม แต่อย่างเช่นอย่างเงี้ย ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะได้ของรางวัลอะไรสักอย่าง ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เป็น Core Data นะครับผม ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะได้เป็นเหมือนแขนกลอะแล้วก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ hiryuu Meta มาทันทีเลยนะครับผม ดูท่าทีแล้วของรางวัลก็น่าจะเยอะมากแล้วผมทำให้การฟาร์ม hiryuu เนี่ยไม่ค่อยน่าเบื่อเท่าไหร่เนาะ ก็แบบมีของรางวัลแจกเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่แบบต้องมาเก็บให้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะถึงจะได้เรือนแค่หนึ่งลำเนี่ย แต่นี่คือน่าจะได้ของรางวัลมาเรื่อยๆเลย พอถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้ hiryuu มาเลย ก็หมดแล้วครับสำหรับข่าวสารที่ผมเอามาอัปเดตกันในคลิปนี้กันนะครับ เป็นระบบแบบที่น่าสนใจมากเลยนะครับผมทำให้ตัวผมเนี่ยอยากเล่นเข้าไปเยอะๆเลย อยากรู้ว่าตัวละคร hiryuu Meta เนี่ยจะมี skill มี status เป็นยังไงนะครับผม ก็ดูจากท่าทางเราคงมีอะไรฟาร์มกันยาวๆครับสำหรับตัวเกม Azur Lane เนาะใน Operation Siren ก็ถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับตัว Operation Siren ผมก็จะมาทำคลิปอัปเดตเรื่อยๆเลยนะครับผม และถ้าผู้การคนไหนชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆในอนาคตด้วยนะครับผมสำหรับคลิป azur lane News ในครั้งนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน